Checkered Giant นะครับ จะเป็นพันธุ์ยักษ์
ค่ะ กระต่ายพันยักษ์
ใช่ครับ
ใหญ่มาก อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่เดือนกว่าครับ จะสองเดือนแล้ว
เดือนกว่า เดือนกว่า
เป็น mini Rex ตัวโตนะครับ โตประมาณ ห้า เดือนก็จะไซส์นี้แล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงกระโดด
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เขาจะโตมาก ขนกำมะหยี่ จะนุ่มเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์นี้ ตัวนี้อยู่ที่ หก เดือนกว่าครับ
ค่ะ ราคาประมาณ
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Lion Head นะครับ ตัวนี้ก็คือนิสัยก็จะแตกต่างออกไป
ค่ะ
คือชอบโดดเดี่ยว ถ้าอยู่กับคนเขาก็จะรักเจ้าของมาก และก็นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นสัตว์ที่นิ่งๆ
ค่ะ
รอเมาส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้กระรอกจิ๋วสำหรับ
ค่ะ กระรอกจิ๋ว
ตัวผู้ พันแปดร้อย ครับ ตัวเมีย
ค่ะ
สองพัน ครับ
ค่ะ ตัวเมียจะแพงกว่า
ไจแอนท์ยุโรปไซส์ที่โตออกมาแล้วนะครับ น่าจะหมีมาก
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมลองจับให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ลองรีวิวสักตัว ตัวนี้จะอยู่ที่หน้าร้านนะฮะ
ค่ะ
นี่หน้าน้องก็จะน่ารักมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระต่ายที่ร้าน Pet Villa กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกระต่าย เอ็น ดี นะครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายที่ไซส์ขนาดกลาง จะเล็กลงมาจาก Holland Lop แล้วก็เล็กกว่า Mini Rex ครับ
ค่ะ อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะนี้
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สาม เดือนครับ
ค่ะ เขาจะเริ่มผสมพันธุ์หรือว่าให้เข้าคู่กันอายุประมาณเท่าไหร่คะนี้
ประมาณ หก เดือนขึ้นไปครับ อันนี้แล้วแต่บางตัวแต่ก็เขาก็สามารถผสมกันพันธุ์กันได้ประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ เดือน แต่ก็ยังไม่ควรครับ
ค่ะ
หลักๆเลยก็ หก เดือนขึ้นไปครับพันธุ์นี้
ราคาประมาณเท่าไหร่คะช่วงนี้
ตัวนี้ประมาณ สองพัน ขึ้นไปครับ เพราะว่าของเราเป็นเกรดเลี้ยงเล่นเนาะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบที่จะแบบว่าฝึกเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงใหม่อย่างเงี้ย เราแนะนำเป็นพวกเกรดนี้ได้ เกรดเลี้ยงเล่นครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น Mini Rex นะครับ ตัวนี้คือการเลี้ยงก็จะง่ายกว่า
ค่ะ
เพราะว่าพันธุ์นี้จะกินเยอะกินจุ และก็ตัวใหญ่ด้วย
อา
และก็เป็นขนกำมะหยี่
ค่ะ
จะนุ่มเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์นี้
อายุประมาณเท่าไหร่คะตัวขนาดนี้
อันนี้ประมาณเดือนกว่าครับ
ประมาณหนึ่งเดือนอ๋อ
ประมาณ ห้าสิบกว่าวันแล้วใช่
ห้าสิบ กว่าวัน
หย่านมเรียบร้อย
ค่ะ เขาทานอะไรคะ
ตอนนี้กินเป็นหญ้าอัลฟาฟาครับ
ค่ะ
เพราะว่าสูตรสำเร็จสำหรับเด็กก็เป็นอัลฟาฟา แล้วก็จะมีทิโมธีผสมด้วยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ค่ะ ราคาล่ะคะ ถ้าเป็น
ราคาตัวนี้จะเริ่มที่ พันแปดร้อย ครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่พันแปดนะคะ
แล้วแต่สีเลยใช่ครับ
สีไหนราคาจะสูงคะนี้
สีพวกนี้แล้วแต่โครงหน้าของน้องแล้วก็หูของน้องด้วยครับ ก็จะเป็นฮิมมี่
ค่ะ
ฮิมมี่ก็คือตาแดงเนาะ หูเทาก็จะราคาอัพขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ แต่นี้ก็เริ่มต้นที่ พันแปด
ใช่ครับ เป็นเกรดเลี้ยงเล่น เลี้ยงสบายเลย
ค่ะ
สำหรับฝึกเลี้ยง
อันนี้สีอะไรนะคะ
สี Broken ครับ พวกนี้ก็จะเป็นสีผสม
สีโบเคน ค่ะ
สวย
ค่ะ อายุก็ประมาณสักเท่าไหร่คะไซส์ขนาดนี้
อันนี้อายุไล่เลี่ยกันครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
พวกนี้
ค่ะ แล้วราคาของสีนี้ล่ะคะ
สีนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ขึ้นไปครับ
ค่ะ สองพันสองร้อย ขึ้นไป
ถ้าเป็นสีดำมูลราคาก็จะ drop ลงมาอีก
ค่ะสีดำประมาณสี
ประมาณพันห้า พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ ประมาณ พันห้าร้อย นะคะ สีดำ
กำลังน่ารักเลย
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Lion Head นะครับ ตัวนี้ก็คือนิสัยก็จะแตกต่างออกไป
ค่ะ
คือชอบโดดเดี่ยว
อ๋อ
ใช่ ไม่ชอบให้จับเหมือนฮอลแลนด์ ถ้าเป็นฮอลแลนด์หูตกก็จะเหมาะสำหรับเด็กครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็คือเลี้ยงโชว์สวยๆได้เลย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าขนเขาอ่ะจะเป็นเอกลักษณ์มาก มีกระโปรงแล้วก็มีขนตรงคอเป็นสิงโตครับ
ค่ะ
ใช่ ก็คือตอนนี้เขาเริ่มผัดขนแล้วเริ่มจะสวยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าประมาณไซส์ ห้าถึงหก เดือนก็จะพร้อมแล้วครับ
อันนี้คือ ห้าถึงหก เดือนไหมคะ
อันนี้สี่เดือนครับกำลังผัดขนอยู่เลย
อ๋อสี่เดือน ตัวผู้หรือตัวเมียนี้
อันนี้เป็นตัวผู้ครับ เป็นผู้ชาย
ค่ะเป็นผู้ชาย ราคาล่ะคะ
ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย ครับ
ค่ะ สี่พันสองร้อย
สามารถส่งสั่ง
ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้ามาหน้าร้านต่อรองกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ไซส์ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ ไซส์ก็จะกระโดดในช่วง
ค่ะ
สองถึงสี่ถึงห้า เดือนครับ กระโดดเร็วมาก
ค่ะ อืม อันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นสี black กับ Broken Black ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นสีประมาณนี้จะราคาไม่ค่อยสูงมาก
สี ใช่
ค่ะ
ราคาก็จะ drop ลงมาครับ เป็นสีดำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสี chestnut นะครับ สีปกติก็จะคล้ายๆกับเป็นสีดำเนาะ
ค่ะ
เป็นสี normal ตัวนี้ก็จะเริ่มต้นที่
ค่ะ
พันเจ็ดร้อย ครับ สีนี้
ค่ะ อันนี้ก็ เอ็น ดี นะคะ
ใช่ครับ ก็จะโตขึ้นมาหน่อยประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมี Black Silver แล้วก็ Black Otter ก็จะต่างกันครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็ระดับสีก็จะเป็นคล้ายๆกับ chestnut
ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ พันแปด
ใช่ แล้วก็ choc chest สีสวยมาก
ค่ะ ราคาเดียวกันเหรอคะ
อันนี้ราคา สองพัน ครับ
ค่ะ ก็จะแบ่งราคาตามสีด้วย
ใช่ครับ โครงหน้าน้องด้วย
ไซส์ด้วยไหมคะ
ถ้าเป็น เอ็น ดี เราสังเกตที่หูครับ ถ้าหูชิด
ค่ะ
หูชิด หูสั้น หน้ากลมอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งครับ
อ๋อ
เกรดบีด
ค่ะ
เกรดประกวดไปเลย
ค่ะ
จะเป็น เอ็น ดี ตัวโตสุดครับ โตเต็มวัย ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย
ค่ะ เอ็น ดี ตัวโตสุด
ใช่ ที่เขาบอกว่าเป็นกระต่ายแคะ ที่ลูกค้าชอบมาหา
ค่ะ
อันนี้คือความจริงครับ
ค่ะ
ไม่แคะเลยตัวเนี้ย <laughs> ใช่
<laughs> ไม่แก่เลย
โตมาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ตัวเมีย
ใช่ตัวเมีย
อายุประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่หกเดือนกว่าครับ
ค่ะ ราคาประมาณ
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันห้าร้อย เขาเรียกสีอะไรคะ เทาเหรอคะ
สีบลูครับ
อ๋อ สีบลู
ตัวนี้จะเป็น Mini Rex ตัวโตนะครับ โตประมาณ ห้า เดือนก็จะไซส์นี้แล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงกระโดด
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เขาจะโตมาก
ค่ะ
โตกว่าฮอลแลนด์อีก
อ๋อ
ตัวโตเต็มวัยนะฮะ
ค่ะ
กำลังสวยเลยขาวตาแดงตัวนี้
ขาวตาแดง
ใช่ หูเทาๆก็จะเป็นฮิมมี่
ค่ะ
ฮิมมี่ก็จะกระโดดขึ้นอีกครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วราคาตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ครับ
สองพันสอง
สีขาวสะอาดสะอาดสวยเลย
ค่ะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
เป็นตัวเมียครับเป็นผู้หญิง
เป็นตัวเมีย ค่ะ <laughs>
นิ่งครับ แต่ก็คือนิสัยพวกนี้จะต่างกับฮอลแลนด์มาก
ค่ะ อ่า
เพราะว่าฮอลแลนด์จะเชื่องกับคนเวลาเราเลี้ยงเหมาะสำหรับเด็กครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ฉลาด
ค่ะ ค่ะ
เวลาโตจะฝึกสีฝึกอะไรฝึกง่ายครับ พันธุ์นี้แนะนำเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าอยากเลี้ยงแบบเพียวๆแบบเลี้ยงเข้ากับเด็กกับครอบครัวเข้ากับทุกคนต้องเป็นฮอลแลนด์ครับ
อ่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์ในแบบนั้น
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฮอลแลนด์ไซส์กลางนะครับ อยู่ที่ สอง เดือนกว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นสีขาว Frosty ก็จะสวยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีขนยาว ขนยาวก็คือพวกเป็นยีนด้อยขนหลุดออกมาจะเป็นขนยาว ขนยาวก็ราคาก็จะตกลงมาอีก
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ถ้าเป็นขนยาว
ค่ะ
แต่เราสามารถ grooming หรือว่าเราสามารถตัดตกแต่งขนน้องได้สำหรับคนที่ชอบขนยาวครับ
ตกแต่งขนได้ ค่ะ แล้วถ้าอย่างไซส์นี้ล่ะคะ สีนี้ล่ะคะเนี่ย
ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วันเหมือนกันครับห้าสิบกว่าวันใช่
ประมาณ ประมาณห้าสิบวันนะคะ
สีทอสสวยๆเลย
ค่ะ ราคาราคาถ้าเป็นสีนี้
ถ้าเป็นสีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสี Frosty สีขาวนั่นก็เป็น สองพันสองร้อย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น Lion Head สีขาวตาแดงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นผู้ชาย
น่ารักค่ะ
ก็ ใช่สีขาวน่าน่ารักมากเลยสีขาว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเลี้ยงเฉพาะโชว์นะ พวกนี้ก็คือไม่ชอบให้จับเท่าไหร่นิสัยส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ความน่ารักของเขาก็คือสีขาวเนี้ยมันจะฟุ้งฟิ้งมาก แล้วก็ข้อดีของน้องถ้าเป็น Lion Head เนี่ยก็คือสังกะตังเกิดยาก
อ๋อค่ะ
ขนเขาจะตรงครับพวกนี้
ค่ะ ก็ดูแลไม่ยาก
ใช่แค่หวีแค่นั้นเพราะว่าสังกะตังเกิดยากมากครับ
ไซส์ขนาดนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ประมาณสี่ สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่า
ใช่
ราคาล่ะคะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับสีนี้
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียราคาจะต่างกันไหมคะ
เท่ากันครับ
เท่ากัน
เรทเดียวกันเลย
เรทเดียวกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ทางร้านมีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะ
มีส่งครับ แล้วแต่ระยะทางว่าอยู่ภาคไหนภาคไหนราคาก็จะเก็บตามนั้นไปเลย
ค่ะ แต่ก็คือส่งได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ต่างประเทศมีส่งไหมคะอย่าง
อันนี้ยังครับ
เอ่อ ค่ะ ก็คือมีส่งภายในประเทศส่งได้ทุก่จังหวัด
ใช ใช่ครับ
ค่ะ ค่าขนส่งก็ อ่า ตามระยะทาง
ใช่ เจ็ดร้อยขึ้นครับ เพราะว่าเป็นพวกสิ่งที่มีชีวิตคือเขาจะรักษายาก
ค่ะเจ็ดร้อยขึ้น ค่ะ
แล้วก็ทีนี้พวกเราส่งทางรถตู้ด้วย มันก็จะยากไปหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็
ตามระยะทางเลย
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดการส่งแล้วก็ค่าส่งกับทางร้านอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ เสาร์อาทิตย์เปิด
ค่ะ
สิบโมงถึง หนึ่งทุ่ม ถ้าวันปกติก็เปิด
ค่ะ
สิบโมงถึง หกโมงเย็นครับ
ค่ะ ร้านตั้งอยู่ล็อกอะไรคะตรงนี้
อันนี้ตั้งอยู่โซนดีซอย สิบ ครับ ห้อง ห้าสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลย โซนพลาซ่านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นฮอลแลนด์ไซส์เล็กนะครับตัวนี้ก็จะมีขนยาวและขนสั้น
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสี
ค่ะ
blue
ค่ะ
สวยๆกำลังขี้อ้อน
ค่ะ
พันธุ์นี้ผมแนะนำสำหรับเด็กนะ หรือว่ามือใหม่ที่หัดเลี้ยงแล้วก็ชอบตัวอ้อนๆ จะเป็นพันธุ์หูตกนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้อง
ค่ะ
เอ็น ดี สวยๆผสมด้วย
ค่ะ อันนี้ เอ็น ดี ใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับขนสวยมากเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีสีขาวขนยาวตัวนี้ก็จะหุ่นเขาจะอ้วนตั้งแต่ยังเด็กเลย
นี่หลับ ค่ะ หลับค่ะ
ยิ่งใช่โตไปก็ไซส์เขาก็จะใหญ่ใหญ่ผิดปกติเหมือนกันนะ
ค่ะ
จะอ้วนมากสวยน่ารักมากเลย
ค่ะ ราคาเป็นไงคะสำหรับตู้นี้
ตัวนี้ตู้นี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ จะเป็นเกรดที่โซได้เลยในร้านของเราก็จะถือว่าสวยสุดเฉพาะฮอลแลนด์ในหน้าร้านครับ
ค่ะ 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 ก็ ก็เลือกได้เลยราคาเดียวกัน
ใช่ครับ สามารถเลือกได้เลย
ค่ะ
และอยู่หน้าร้านก็จะต่อราคากันได้ต่อรองได้ครับ
อ๋อ ราคาก็ยังสามารถที่จะต่อรองกันได้
ใช่ครับ
ค่ะ
อาอายุของเขาอะครับ
อายุไข่ของเขา แปดถึงสิบ ปีครับ
แปดถึงสิบ ป
ใช่ระยะเวลา
ี
แปดถึงสิบ ปีก็คือขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของเราว่าเราจะสังเกตได้ไหมเพราะว่าโรคของเขาก็คือกระต่ายเขาจะเก็บอาการเวลาป่วยเนาะ
ค่ะ
เขาจะเก็บอาการสูงสุดได้ถึงประมาณ สาม วัน
อ๋อ
เราต้องสังเกตที่อึน้องได้ครับ
ค่ะ
ว่าอึน้อง
อาการป่วยเขานี่คือยังไงคะ
อาการป่วยของเขาก็คือจะเป็นพวกลำไส้อะครับกินอาหารผิดหรือว่าพวกรองพื้นไม่สะอาดอย่างเงี้ยก็มีเหตุเป็นได้
อ๋อ
และส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไปและชอบให้กินผักผลไม้สด
ผักผลไม้สดใช่ไหม
ใช่ก็คืออันนั้นข้อห้ามเลยครับ
ค่ะ
มันไม่ดีต่อลำไส้น้อง
เมื่อกี้บอกว่าสังเกตจากอึของเขา
ใช่
คือ คือดูยังไงคะ
อึก็ต้องเป็นก้อนกลมๆครับ
อ๋อ ค่ะ
สีก็ไม่เหลืองมาก ถ้าเหลืองมากเราก็งดทิโมธีลงไป
ค่ะ ค่ะ
ให้แค่อัลฟาฟาก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อึที่ดีก็ต้องเป็นก้อน เป็นก้อนๆ
ค่ะ
ก็คือถ้าอึติดกันอย่างเงี้ยคือมีปัญหาและเราควรไปหา
อ๋อ
หาหมอได้ครับพวกเนี้ย
ค่ะก็คือสังเกตคร่าวๆจากตรงนี้
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น Checkered Giant นะครับ จะเป็นพันธุ์ยักษ์
ค่ะ กระต่ายพันยักษ์
ใช่ครับ
ใหญ่มาก อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่เดือนกว่าครับ จะสองเดือนแล้ว
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ใช
จะสองเดือน
่
แล้วเขาจะใหญ่ไปกว่านี้อีกไหมคะ
ใหญ่กว่านี้เยอะครับ ประมาณสองเท่า
โอ้ ใหญ่กว่านี้อีกสองเท่า
ใช่ครับ
อืม อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
เป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ ลักษณะเด่นของเขาคือยังไงคะอันนี้
ก็คือพวกเนี้ยก็คือจะติดคนนะ สามารถ
ค่ะ
คือแต่ถ้าจะเลี้ยงเขาขอแนะนำให้เป็นมีพื้นที่กว้างๆไว้นะครับพวกเนี้ยเขาชอบวิ่งชอบกระโดดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ เขามี
กำลังน่ารักเลย และหนึ่งข้อเสียของน้องก็คือกินเยอะปกตินะครับ
กิน โอ้กินเยอะ
คือ เราจะให้อาหารเยอะกว่าเขากว่าคนอื่นประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เท่าของฮอลแลนด์ครับ
โอ้พอเขาตัวใหญ่อะนะคะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วปกติเขาจะมีกี่สีคะ
พวกนี้หลักๆเลยก็จะมีแค่สีนี้นะ ถ้าเป็น Checkered Giant นะครับ
อ่า ค่ะน่ารักมากดูหูค่ะราคาล่ะคะ
<laughs> ราคาตัวนี้เปิดที่ หมื่นสองพัน ครับ เริ่มต้นที่ หมื่นสองพัน เลย
ค่ะ เริ่มต้นที่หมื่นสองนะคะ เลี้ยงยากไหมคะแบบนี้
พวกนี้เลี้ยงไม่ยากครับ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเรารับข้อเสียของเขาก็คือกินจุ
ค่ะ อ่า
กินได้ทั้งวัน กินได้ทั้งวัน ทั้งวี่ทั้งวันเลย
<laughs> ค่ะ
แค่นั้นครับ แล้วก็เพราะว่าพวกนี้เขากินเยอะก็คือเขาแข็งแรงครับ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงง่าย ตัวนี้จะเป็น American Shorthair นะครับ จะอยู่ที่สองสี
ค่ะ ค่ะ
และตัวนี้พวกนี้คือหลักการเลี้ยงก็คือคล้ายๆกับกระต่ายนะครับ กินเป็นหญ้าทิโมธีอยู่
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารเม็ด
ค่ะ
เนี่ยคือ น้องคนนี้ก็คือห่วงที่มากชอบเป็นสัตว์สันโดษอยู่แล้วก็คือถ้าอยู่กับคนเขาก็จะรักเจ้าของมาก
อ๋อ ค่ะ
และก็นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นสัตว์ที่นิ่งๆครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราทำให้เขาตกใจทีเดียวก็จะคือตกใจไปอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ ก็จะกลัวใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับก็จะกลัวจนแบบใช้เวลาอยู่กับเขาให้นานๆที่สุดอะครับ
ค่ะ ค่ะ ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ
ค่ะ เขาจะมีทั้งตาสีดำแล้วก็สีแดง
ตาสีแดงใช่ครับตา
ค่ะต่างกันยังไงคะ
ก็คือส่วนตาสีแดงเนี้ยราคาก็จะตกลงมาหน่อย เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะกลัวเป็นตาสีแดงครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าสีดำก็คือถ้าสีขาวหูดำแล้วก็ตาลามอย่างเงี้ยยิ่งสวยครับ
อ่า ตัวนี้
เป็นสีฮิมาลายัน ราคาก็จะพุ่งขึ้นครับ
อ๋อ อันนี้จะสวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะอันนี้
ถ้าเป็นสีนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ แล้วตัวอื่นๆล่ะคะ
ตัวอื่นก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ เกรดก็จะ
ค่ะ
drop ลงมาหน่อย
ค่ะ สีก็มีผลต่อราคา
ใช่ และโครงหน้าด้วย ถ้าหน้าแหลมก็ราคาจะ drop ลงมาอีกครับ
ค่ะ เขาเริ่มที่จะผสมพันธุ์กันอายุประมาณเท่าไหร่คะอันนี้
ประมาณ หกถึงหนึ่ง ปีครับประมาณนั้น
ค่ะ
หก หก เดือนขึ้นไป
หกเดือนขึ้นไปแล้วการให้ลูกของเขาล่ะคะ
ใช่ครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ตัวครับ
สองถึงสามตัว
ใช่
เขาสามารถที่จะข้ามสีกันได้ไหม
ข้ามสีได้ครับ เพราะว่าพวกนี้คือเราสามารถปิดกันได้ว่าอยากได้สีอะไรแล้วค่อยมาบีดกัน
ค่ะ ค่ะ
จับสีคือสีนั้นสีนี้มาบีดกันได้สีนี้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ เราสามารถทำได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแฮมสเตอร์ครับ Giant ยุโรป
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ยักษ์ครับ โตสุดสำหรับ
ค่ะ
Giant แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือน ก็ราคาก็จะขึ้นอยู่กับแล้วแต่สีนะครับเหมือน
ค่ะ
silver เหมือน normal อย่างเงี้ยก็ราคาก็จะตกมาครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดร้อย ขึ้นไปครับ
ค่ะ เขาทานอะไรคะนี้
ตอนนี้กินเป็นอาหาร เอช วัน อยู่ครับ แล้วก็เป็นอาหารแฮมสเตอร์ทั่วไป
ค่ะ
พวกธัญพืชก็ได้หมดครับ จะเลี้ยงง่ายเหมือนหนูทั่วไปเลย
ค่ะ
เป็น Giant ยุโรปไซส์ที่โตครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ อ๋อ แม่พันธุ์
ก็ใช่ ก็คือจะตัวใหญ่มาก
แม่พันธุ์ขายไหมคะ
บาง อะตอนนี้ยังไม่ขายครับถ้าเป็นตัวขายก็จะเป็นอีกกรงหนึ่งแต่ตัวใหญ่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพร้อมย้ายบ้านนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเปิดที่ สามพันห้าร้อย ครับ
ค่ะตัวผู้หรือตัวเมีย
สีกำลังดี ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
ค่ะ
สามารถเป็นแม่พันธุ์สำหรับคอกอื่นได้เลย ออกลูกเยอะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยแข็งแรงครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปเข้าคู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือต้องการหาคู่มากตอนนี้
<laughs> ต้องการหาคู่และต้องการบ้านนะคะท่านใดที่สนใจก็รับน้องไปได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์โดโบนะครับแฮมสเตอร์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นสายพันธุ์แคระครับ ตัวเล็ก
ค่ะ ตัวเล็กมาก
แต่พวกนี้คือไม่เหมาะแก่การจะจับมาเลี้ยงครับ เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นชีวิตส่วนตัวสูง
ค่ะ
เขาชอบวิ่งใช้ชีวิต
อ๋อ ค่ะ
คือเราซื้อไปเราแค่เลี้ยงเขาไว้เฉยๆใช่ครับ
เลี้ยงเขาไว้เฉยๆเหมือนไว้โชว์
เลี้ยงไว้รูของเขาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้จะจับไม่ได้เหมือนใจแอนยุโรป ใจแอนยุโรปก็จะชินกับมือของเรามากกว่าครับ
อ่า ตัวขนาดนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณเดือนกว่าครับ
อ๋อ จะโตไปกว่านี้อีกไหม
จะยังเด็กอยู่ โตได้อีกนิดหน่อยครับ
อีกนิดหน่อย
ใช่
ค่ะ การที่เขาให้ลูกนี่ออกเยอะไหมคะอย่างงี้
เยอะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับใจแอนเลย อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดถึงสิบ ตัวครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หน้าหมีนะครับ ก็สีนี้ก็จะบิดค่อนข้างยากหน่อยครับ
ค่ะ
เพราะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
black black silver silver pearl ครับ แล้วก็จะมี
ค่ะ
yellow black ด้วย
อ๋อ ข้างในนู่นนะคะ
ใช่ ข้อดีของน้องคอกนี้ก็คือน่าจะหมีมาก
น้องหลบหลบ ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมลองจับให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ลองรีวิวสักตัว ตัวนี้จะอยู่ที่หน้าร้านนะฮะ
ค่ะ
นี่หน้าน้องก็จะน่ารักมาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่
<laughs> ไอ
ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนกว่าเนาะกำลังหย่านมประมาณสองอาทิตย์ครับ
อ๋อหนึ่งเดือน ค่ะ เขาจะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
โตไปกว่านี้อีกเยอะครับ เพราะว่าตัวนี้คือไซส์เด็กอยู่เลย
อ๋อ
เพราะพวกนี้เขาเป็นพันธุ์ยักษ์
ค่ะ ค่ะ ราคาล่ะคะ
ราคาตัวนี้จะเปิดที่ พันเก้าร้อย ครับ
ค่ะ สีมีผลไหมคะอันนี้
มีผลครับ เพราะว่าสีนี้ก็คือเป็นสี silver
ค่ะ
ก็คือเป็นสองสีประกายครับ ประกายข้างนอกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกครับ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Giant ยุโรปไซส์ที่โตออกมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ไซส์ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็จะมียีนที่ตัวเล็กลงนิดหน่อย เพราะว่าตัว
อืม
เพราะว่ายีนตัวจริงของเขาอ่ะ ก็คือจะใหญ่กว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับกับการ breed ของเราว่าจะ breed ไซส์โครงเล็กหรือว่าโครงใหญ่ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น black yellow สีก็จะสวยๆราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ราคาล่ะคะอันนี้
พันแปดร้อย ครับ
ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียคะนี้
เป็นผู้ชายครับ พร้อมหาบ้านแล้ว
ค่ะ อ๋อ ตัวผู้ตัวเมียมีผลต่อราคาไหมคะ หรือว่า
อันนี้อยู่เรทเดียวกันครับ
อ๋อเรทเดียวกัน
ใช่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรอเมาส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้กระรอกจิ๋วสำหรับ
ค่ะ กระรอกจิ๋ว
ใช่สำหรับลูกค้าชอบเรียกก็เป็นกระรอกจิ๋ว พวกนี้จะเป็นสัตว์กลางคืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลางวันเขาก็จะชอบนอน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับบางคนเพราะว่าเราเลี้ยงอ่ะ เราจะให้อาหารตอนเช้า หรือเขาก็จะปรับตามสภาพที่เราเลี้ยงครับ
อ๋อ ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะนี้
ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามร้อย ครับ ถ้าเป็นสี normal นะ ถ้าเป็น pied หางขาวก็จะอยู่ที่
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบ บาทครับ
ค่ะ จะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหม
นิดหน่อยครับใช่จะเป็นกระรอกจิ๋วตัวนี้อยู่ที่
นิดหน่อยอันนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่ สัปดาห์ครับ หนึ่งเดือนพอดี
สี่สัปดา ห์ค่ะ ก็ตัวก็ตามชื่อนะคะกระรอกจิ๋วค่ะ
ใช่ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น sugar glider นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี
ค่ะ
leucistic
ค่ะ
จะเป็นสัตว์กลางคืนเหมือนกัน เพราะว่ากลางวันเขาชอบนอนเป็นพิเศษเลย
อืม
ชอบตก
ค่ะ
และพวกนี้ก็คือไม่ชอบอากาศหนาว ชอบอยู่อากาศปกตินะฮะ
ค่ะ โอ้ดูเสียง <laughs>
และก็คือขั้นตอนแรกที่ลูกค้าอยากเลี้ยง sugar ก็คือเราต้องรับเสียงเขาให้ได้
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยน้องต้องมีเสียงอย่างนี้ทุกตัวเวลาเราจะเลี้ยงครับเรา
ราคาล่ะคะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวผู้พันแปดครับ ตัวเมียสองพันครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวเมียจะแพงกว่านะคะ
ใช่ครับ
คลิปนี้เราก็พาชมกระต่ายกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย